การสร้างพุทธรูปนั้นมีอานิสงส์มากมาย เกินกว่าที่จะพรรณนาให้จบสิ้น แต่พอจะกล่าวเพียงย่อๆได้ ดังนี้คือ ทำให้มีกำลังใจสูงส่ง ในการที่จะต่อสู้กับอุปสรรคอะไรต่างๆได้ โดยไม่หวั่นไหวเลยนะจ๊ะ แล้วก็จะมีอานุภาพที่เกิดจาก พุทธคุณแผ่คุ้มครองป้องกันภัย สามารถเอาชนะอุปสรรคขวากหนามต่างๆได้โดยไม่ยากนัก สอง ทำให้เกิดในตระกูลสูง ทั้งมนุษย์และเทวดายกย่อง สาม ทำให้เป็นผู้มีรูปงาม ไม่อ้วนไม่ผอมเกินไป ทำให้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด โอ้ รู้เหตุรู้ผลสามารถประกอบกิจการงาน ต่างๆสำเร็จได้โดยง่าย ทำให้เป็นสัมมาทิฏฐิมีความเห็นถูกต้อง ทำให้มีจิตใจหนักแน่นมั่นคงในธรรมะ ใจมันจะไม่ตกไปในอกุศลธรรม ในทุกหนทุกแห่ง และใจจะน้อมไปในสมาธิในการที่จะทำสมาธิ ใจมันจะนิ่งๆทำให้ปฏิบัติธรรมเข้าถึงพระ dhammakaya ได้โดยง่าย ทำให้เข้าถึงฐานะอันเลิศ จะเกิดในที่ใดก็ตามจะสมบูรณ์ในทรัพย์สมบัติ ฐานะอันเลิศนี้เกิดขึ้นด้วยอานุภาพแห่งบุญ ทั้งโลกิยทรัพย์และอริยทรัพย์ ดังนั้นเนี่ย นอกจากเราทำเองแล้วก็ควรจะชวนคนอื่นด้วย เราจะได้อานิสงส์ ของ การชวนคนมาทำความดี จะมีญาติมีพวกพ้องมีบริวาร จะได้แต่คนดีๆที่จะมาช่วยเหลือเกื้อกูลเรามาเป็นญาติมาเป็นพวกพ้องมาเป็นเครื่องทุ่นแรงให้กับเราได้ แล้วนอกจากนี้เนี่ยบุญจากการสร้างพระยังจะไปตัดรอนวิบากกรรมเก่า ที่เคยทำผิดพลาดมาแล้วจากในอดีตให้เบาบางลง บุญสร้างพระจึงเป็นบุญใหญ่ที่เราไม่ควรจะพลาด บุญนี้จะติดตามเราไปทุกภพทุกชาติ ให้ได้สร้างบารมีร่วมกันไปอีกตราบจนถึงวันที่สุดแห่งธรรม นอกจากนี้ วันคุ้มครองที่ยี่สิบสองเมษายนนี้ จึงขอเชิญท่านผู้มีบุญมาร่วมบุญหล่อพระ dhammakaya ประจำตัวโดยพร้อมเพรียงกัน